พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ แปด มีนาคม สัปดาห์ที่ สาม เทศกาลมหาพรต บทอ่าน จากหนังสือประกาศกโฮเชยา บทที่ สิบสี่ ข้อ สองถึงสิบ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า อิสราเอลเอ๋ย จงกลับมาเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่านเถิด ท่านสะดุดล้มลงเพราะความผิดของท่าน จงเตรียมถ้อยคำที่จะพูดมาด้วย และกลับมาเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทูลพระองค์ว่า โปรดทรงลบล้างความผิดทั้งหมด และทรงรับสิ่งที่ดี ข้าพเจ้าทั้งหลายจะนำคำสรรเสริญจากปากมาถวายแทนโคเพศผู้ อัสซีเรียจะไม่ช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้น ข้าพเจ้าทั้งหลายจะไม่ขี่ม้าอีก จะไม่เรียกสิ่งที่มือของข้าพเจ้าได้สร้างขึ้นอีกต่อไปว่า พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพราะลูกกำพร้าพบพระกรุณาในพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราจะรักษาเขาให้หายจากความไม่ซื่อสัตย์ของเขา เราจะรักเขาด้วยใจจริง เพราะเราจะไม่โกรธเขาอีกแล้ว เราจะเป็นเหมือนน้ำค้างสำหรับอิสราเอล เขาจะผลิดอกเหมือนดอกลิลลี่ เขาจะหยั่งรากเหมือนต้นสนสีดาแห่งเลบานอน กิ่งก้านของเขาจะแผ่ขยาย เขาจะงดงามเหมือนต้นมะกอกเทศ และจะมีกลิ่นหอมเหมือนเลบานอน เขาทั้งหลายจะกลับมานั่งอยู่ใต้ร่มเงาของเรา เขาจะปลูกข้าวสาลีอีก จะทำให้เถาองุ่นผลิตผลอุดม มีชื่อเสียงเหมือนเหล้าองุ่นแห่งเลบานอน เอฟราอิมจะต้องเกี่ยวข้องอะไรกับรูปเคารพอีก เราเองจะตอบและดูแลเขา เราเป็นเหมือนต้นไซเปรสใบเขียวสดอยู่เสมอ ท่านจะได้รับผลของท่านจากเรา ผู้มีปรีชาพึงเข้าใจเรื่องเหล่านี้ ผู้ใดฉลาดก็จงรู้ เพราะหนทางทั้งหลายขององค์พระผู้เป็นเจ้าล้วนเที่ยงธรรม ผู้ชอบธรรมย่อมเดินตามทางนี้ แต่ผู้ล่วงละเมิดจะสะดุดล้ม บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโกบทที่สิบสอง ข้อ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ เวลานั้น ธรรมจารย์คนหนึ่งเข้ามาเฝ้าพระเยซูเจ้าทูลถามพระองค์ว่า บัญญัติข้อใดเป็นเอกกว่าบทบัญญัติข้ออื่นๆ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า บทบัญญัติเอกก็คือ อิสราเอลเอ๋ยจงฟังเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเรา ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียว ท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านสุดจิตใจ สุดวิญญาณ สุดสติปัญญาและสุดกำลังของท่าน บทบัญญัติประการที่สองก็คือ ท่านจะต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง ไม่มีบทบัญญัติข้อใดยิ่งใหญ่กว่าบทบัญญัติสองประการนี้ ธรรมจารย์คนนั้นทูลว่า พระอาจารย์ท่านตอบได้ดี จริงทีเดียวที่ท่านกล่าวว่าพระเจ้ามีแต่เพียงพระองค์เดียว และนอกจากพระองค์แล้วไม่มีพระเจ้าอื่นเลย การจะรักพระองค์สุดจิตใจ สุดความเข้าใจและสุดกำลัง และรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเองนี้ มีคุณค่ามากกว่าเครื่องเผาบูชาหรือเครื่องสักการะบูชาใดๆทั้งสิ้น พระเยซูเจ้าทรงเห็นว่า เขาพูดอย่างเฉลียวฉลาดจึงตรัสว่า ท่านอยู่ไม่ไกลจากพระอาณาจักรของพระเจ้า หลังจากนั้นไม่มีผู้ใดกล้าทูลถามพระองค์อีกเลย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระอัสถานและสันติสุขจากพระเจ้า พระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ พระวาจาของพระเจ้าจากบทอ่านที่หนึ่งที่เราอ่านกันในวันนี้เป็นบทสุดท้ายของหนังสือประกาศโฮเชยา ประกาศองค์นี้มีชีวิตอยู่ในอาณาจักรทางเหนือที่ท่านเรียกเอฟราอิม หรืออิสราเอล ท่านมีชีวิตอยู่ในครึ่งหลังของศตวรรษที่แปด ก่อนที่สมาเรียจะตกในเงื้อมือของศัตรู ในปีเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ชีวิตของประกาศโฮเชยาเป็นสัญลักษณ์หมายถึงแผนลึกลับขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงบอกให้ท่านประกาศกไปรับนางโกเมอร์ บุตรหญิงของดิบราอิมมาเป็นภรรยาและให้มีบุตรกับนาง นางโกเมอร์เป็นหญิงแพทย์สยาหรือโสเภณีตามสักการสถาน เป็นคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ต่อสามี เธออยู่กินกันกับสามีและมีลูกด้วยกันหลายคน แต่เธอก็ทิ้งสามีไป ท่านประกาศกยังคงรักภรรยาของตนที่มีแต่การทรยศและไม่ซื่อสัตย์ต่อท่าน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงใช้ชีวิตของประกาศกโฮเชยาเพื่อส่งสารให้อิสราเอลทราบว่า พระยาเวห์ยังทรงรักอิสราเอลเหมือนภรรยาที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระองค์ แม้เมื่อทรงลงโทษเธอแล้วก็ยังทรงรักเธอเหมือนเดิม และทำให้ความรักของเธอมีความมั่นคงไม่หวั่นไหว พระยาเวห์ตรัสว่าเราจะรักษาเขาให้หายจากความไม่ซื่อสัตย์ของเขา เราจะรักเขาด้วยใจจริง เพราะเราจะไม่โกรธเขาอีกแล้ว ถ้อยคำเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าพระยาเวห์ทรงรักประชากรของพระองค์มากจริงๆ เป็นพระวาจาที่น่าประทับใจ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเรียกอิสราเอลให้กลับใจมาหาพระองค์ อิสราเอลเอ๋ยจงกลับมาเฝ้าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเถิด ถามว่าจะต้องทำอย่างไร ตัวบทกล่าวว่าจงเตรียมถ้อยคำที่จะพูดมาด้วย และกลับมาเฝ้าพระยาเวห์ ถ้อยคำที่จะพูดหรือถ้อยคำที่ประชาชนสัญญาจะกลับใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงใช้การถวายบูชาหรือพิธีกรรมภายนอกเท่านั้น การกลับใจไม่ใช่อยู่ในการละทิ้งการถวายบูชา แต่อยู่ในการนำคำสรรเสริญจากปากมาถวายแทนโคเพศผู้ จะไม่เรียกสิ่งที่มือของตนสร้างขึ้นมาว่าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ความหมายก็คือนับถือองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเจ้า ไม่ใช่นับถือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเป็นพระเจ้า แม้จะดีเพียงใดก็ตาม เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นของไม่เที่ยง มีวันแปรเปลี่ยน เสื่อมและสูญสิ้นไปในที่สุด เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักประชากรอิสราเอลมากถึงเพียงนี้ พวกเขาจึงต้องรักพระองค์เป็นการตอบแทน ในพระวรสารวันนี้เราได้ฟังคำตอบของพระเยซูเจ้าต่อธรรมจารย์ที่ทูลถามพระองค์ว่า บทบัญญัติข้อใดเป็นเอกกว่าบทบัญญัติข้ออื่นๆ พระองค์ตรัสตอบว่าบทบัญญัติเอกก็คืออิสราเอลเอ๋ยจงฟังเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเราทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียว ท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน สุดจิตใจสุดวิญญาณสุดสติปัญญาและสุดกำลังของท่าน บทบัญญัติประการที่สองก็คือท่านจะต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง ไม่มีบทบัญญัติข้อใดยิ่งใหญ่กว่าบทบัญญัติสองประการนี้ ท่านผู้ฟังครับประกาศกโฮชยารักนางโกเมอร์หญิงแพทย์สยา ที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อท่าน รับนางเป็นภรรยาทำให้ฐานะของเธอเปลี่ยนไปจากการเป็นหญิงแพทย์สยากลับมาเป็นคนรักของท่าน ความรักมั่นคงที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีต่อเรา ก็เปลี่ยนเราจากการเป็นคนบาปให้เป็นคนที่พระองค์ทรงรัก กลับเป็นคนดีได้ สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าเราจะยอมให้พระองค์ทรงรักเราหรือเปล่า จะยอมเชื่อฟังพระองค์หรือไม่ ท่านผู้ฟังครับวันนี้เราภาวนาต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าพระบิดาของเรา ขอบคุณพระองค์ที่ทรงรักเราถึงเพียงนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน